เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี เกมรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบนะฮะเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขาสองรับฝาก ไอ ดี ขายค่าฝากเพียง ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะเพจจริงผู้ติดตาม เก้าหมื่น กว่าคนเพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์นะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ก็จะมาแจกโค้ดนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องโค้ด Free Fire นะครับเนาะตามปกแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะก่อนอื่นเลยนะครับก็จะพามาดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นโค้ดอะไรนะครับอ่าหลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าตามปกมันคืออะไรนะครับอ่านะครับก็จะเป็น เอ เค นะครับไปที่แรกคงเลือกโค้ดก่อนเลยใช่ไหมครับอ่านะครับมาเดี๋ยวจะพามาที่แบบทุกคนได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับแล้วก็เกี่ยวกับไอเทมโค้ดนะครับซึ่งตอนแรกพี่บอมก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะไรยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวก็ตามพี่บอมมาดีกว่านะครับจะได้แบบว่าเห็นกันได้แบบชัดๆหรือว่าดูกันแบบชัดเจนนะครับอ่าอย่างแรกเลยก็คือนี่นะครับการันตีแจกวิธีหา เอ เค อุปกรณ์ทองถาวรทางที่หนึ่งฟรีกล่องสองเท่าเมื่อซื้อแพ็คยี่สิบและห้าสิบ ยี่สิบแปด มีนาถึงหนึ่งเมษายนก่อนเที่ยงนะครับทางที่สองแลกสกินปืนถาวรใช้โทเก้นแลกรับทันทีหนึ่งเมษายนถึงสองเมษายนให้เวลาแค่สองวันก็คือพรุ่งนี้นะครับตอนนี้คือพี่บอมซื้อมาละหนึ่งกล่องนะครับซึ่งจะเป็นยังไงนะครับโค้ดนะครับอ่ะไปหน้าเติมโค้ดนะครับซึ่งอ่ะพี่บอมมาเลยนะครับใส่โค้ดเลยครับชุบโอเคฮะเราก็อยู่ในเว็บพี่นุกเกอร์อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับที่พี่บอมมาสุ่มนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่เขาไม่แจกจริงหรอกพี่เขาแจกโม้อะไรอย่างนี้บอกเลยนะครับก็ไปดูในเพจได้เลยนะครับว่าแจกจริงไม่จริงนะครับบอกเลยว่าแจกจริงแน่นอนวันละสิบกว่า ไอ ดี นะครับทุกคนต้องรอเวลาสุ่มนะครับบอกเลยว่าได้แน่นอนเนาะวันนี้พี่บอมก็เติมไปหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเครดิตเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยแล้วก็มาเลยนะครับพี่บอมก็จะมาสุ่ม ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับรอบที่แล้วพี่บอมสุ่มอ่า ไอ ดี หลักแสนไปนะครับรอบนี้ก็จะไปสุ่ม ไอ ดี แลนะครับอ่านะลองดูกันนะครับทุกคนนะครับก็สุ่มไปเลยนะครับบอกเลยว่าอยากได้อะไรนะครับก็รอได้เลยนะครับทุกคนมี ไอ ดี หัวค้างคาว ไอ ดี หมวก F ไอ ดี เทพแล้วก็ ไอ ดี เสื้อแลนะครับมารอบนี้พี่บอมว่าพี่บอมน่าจะต้องได้ ไอ ดี อะไรสักอย่างนี่แหละเพราะว่ามันเก้าสิบเก้านะครับมาลองสุ่มดูครับมาครับตึ๊ดๆๆๆมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าหมวก F หรือเปล่ารอบนี้หมวก F หรือเปล่าครับมาทุกคนมามาหมวก F นะครับ ไอ ดี เชื่อม Facebook นะครับอ่าทุกคนดูนะครับ ไอ ดี เชื่อม Facebook นะครับผม ไอ ดี แลเห็นไหม เห็นไหมครับเมลพาร์ทข้างล่างเห็นไหมครับบอกเลยได้จริงนะครับเข้า Facebook ได้เลยนะครับเชื่อ Facebook นะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ตรงนี้แต่บอกเลยว่าได้จริงเดี๋ยวจะเข้า ไอ ดี ให้ดูนะครับไปไปดูกันนี่นะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี จริงๆนะครับนี่ ไอ ดี หมวก F นะครับเห็นไหมหมวก F ทันแท้เลยทุกคนนะครับก็ใครอยากสุ่ม ไอ ดี แบบนี้นะครับคุ้มนะครับแจกวันละสิบ ไอ ดี นะครับด้านล่างเลยนะครับคลิปด้านล่างเลยนะครับผมใต้คลิปเลยนะครับบ๊ายบายครับ นี่นะครับปกติจะได้แค่หนึ่งกล่องนะครับอ่านะฮะตอนนี้คือได้มาสองกล่องนะครับตามโปรโมชั่นนะครับยี่สิบบาทได้มาสองกล่องเห็นไหมอ่าแล้วก็ห้าสิบบาทปกติมันจะได้แค่สองกล่องตอนนี้คือได้มาหกกล่องโคตรคุ้มนะฮะหกกล่องเลยนะทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครแบบว่าอยากได้ก็ทักเพจพี่บอมมาได้นะครับพี่บอมขายอยู่ตรงนี้นะครับจำกัดแค่หนึ่งคนน่าจะหนึ่งการซื้อเท่านั้นนะครับอ่านะฮะก็ทักมาถามพี่บอมได้นะครับว่าซื้อได้กี่กล่องนะครับผมเนาะราคาเท่าไหร่มาถามกันได้นะครับก็พี่บอมก็เก็บเพิ่มแค่ไม่กี่บาทนะครับเพราะว่ามันต้องใช้แบบว่าค่าหักภาษีอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ทักมาได้นะครับนี่สองกล่องนะครับสามารถใส่ปุ๊บเข้า ไอ ดี เลยเปล่าใช่ครับเข้า ไอ ดี เลยนะครับอ่ะไปดูนะครับแต่งตัว แต่งตัวเลยสำหรับโค้ดนะฮะ ชุบๆนะฮะอื่นๆนะครับแล้วก็กล่องนะฮะ นี่ครับกล่องมาแบบนี้เลยแล้วก็จะลุ้นถาวรตรงนี้นะครับเห็นไหมอ๋อนะครับซึ่งตอนที่แรกๆอ่ะมันจะได้แค่กล่องเดียวยี่สิบบาทแต่ตอนนี้คือแบบได้คูณสองครับพอประมาณนั้นได้เบิ้ลไปอีกเนาะแถมไม่พอนะครับโทเค็นเนี่ยเราเอาไปแลกใช่ไหมครับทุกคนเหมือนจะเปิดวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งกับวันที่สองก็คือวันพรุ่งนี้นะครับอ่าจะเปิดให้แลกแบบถาวรนะครับตอนนี้คือยังไม่มีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดเป็นถาวรนะครับซึ่ง บอกเลยว่าเก็บโทเค็นไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะรอแลกถาวรไม่น่าจะเกินสามสิบโทเค็นนะพี่ผมว่านะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนสำหรับ เอ เค ตัวนี้หลายๆคนที่อยากได้นะครับนี่ damage สองแม่นยำหนึ่งนะครับเป็นไอเทมโค้ดเลยนะครับแล้วก็ ไอเทมโค้ดต่อมานะครับที่พี่บอมกำลังจะพูดถึงนี้แล้วก็ทำไมมันไม่ตรงปกใช่ไหมอ่าหลายๆคนก็จะงงนะครับนี่ตามพี่บอมมานะครับซึ่งจะเป็นโทเค็นหรือว่าโค้ดเลยนะครับอันนี้คือจะแจกวันที่ สองและสามเหมือนกันนะครับอ่านะฮะพี่บอมก็มีหลาย ไอ ดี พี่บอมสมัครไว้รอละเพราะว่าตอนนี้คือโทเค็นเก็บได้ละหกสิบโทเค็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าพี่บอมสมัครไว้ประมาณห้า ไอ ดี นะครับเพื่อไว้ดูโปรลีกเลยนะครับสองกับสามนะครับผมเนาะก็จะมีแจกโค้ดอะไรบ้างนะครับดึกๆหลักๆเลยก็จะเป็นชุดฉลามนะครับชุดช้างนะชุดปลาหมึกนะครับแล้วก็บัตรคูปองปืนนะครับแล้วก็คูปองนอร์เมลโรยัลนะครับคูปองตุ้ยโวนะครับร้อยร้อยร้อยนี่เห็นไหมจะเป็นโค้ดทุกอย่างเลยนะครับในนี้นะครับผมหลักๆก็จะเป็นตั๋วทั้งสามใบแล้วก็ชุดทั้งสามชุดนะครับผมก็จะสามารถแจกให้ทุกคนได้นะครับนี่เห็นไหมผมก็ไปแลกไปหมดละนะครับถ้วยพี่บอมก็สมัครไว้รอเพื่อลุ้นรับโค้ดเลยนะครับบอกเลยว่าจริงแน่นอนนี่ Free Fire World Garena World นะครับผมบอกเลยว่าตามแน่แน่นอนนะครับตรงปกแน่นอนนะครับรอบนี้นะครับผมเนาะก็ถามว่าชุดสวยไหมบอกเลยว่าชุดหลายๆคนนะครับไม่มีนะครับก็ ได้เลยนะครับจับจองกันได้เลยนะครับสำหรับชุดต่างๆนานาอะไรประมาณนี้นะครับอ่านะฮะชุดเท่ๆชุดสวยๆนะครับต้องเข้าไปในตัวทุกคนนะครับอ่าเอาไปใส่กันนะฮะถามว่าสวยไหมอ่าเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูแล้วกันนะครับจะให้แบบดูนะครับว่า ชุดเป็นชุดยังไงอะไรยังไงนะครับอ่ามันจะอยู่ที่ชุดสูทนะครับนี่จะเป็นชุดหลักๆเลยก็จะเป็นช้างนะครับนี่ช้างนี้เลยนะครับหลักๆนะแล้วก็ปลาหมึกนะครับที่แบบว่าแจกโค้ดเนาะสองตัวนี้นะครับอืมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อ่าปลาฉลามนะครับนี่สามชุดนี้เลยนะทุกคนบอกเลยว่า ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามชุดเลยนะครับฉลาม ช้างนะครับแล้วก็ปลาหมึกนะครับอ่าสามชุดหลักเลยนะครับแล้วก็ เอ เค เนาะหลักๆตามคลิปนี้เป็นโค้ดนะครับแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่าลืมติดตาม TbomCH ไว้นะครับผมแจกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่คอยติดตามและรับชมนะครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับบอกเลยว่าแจกจริงแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเป็นไอเทมโครสนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้มีอะไรอัปเดตขึ้นมาใหม่จะรีบมาทำคลิปให้ดูแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับบ๊ายบายและสวัสดีครับ